บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูน สามารถรองรับการรีโนเวทต่อเติมได้ในอนาคต มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางดีไซน์สวยขนาดใหญ่กว่า 3.4 ไร่ บรรยากาศดีและยังมีระบบรักษาความปลอดภัยถึง 7 ชั้นอีกด้วย กับที่นี่บ้านนิรติ ศรีวารี-บางนา บ้านเดี่ยวคุณภาพจาก CENTRAL PATTANA ค่ะ วันนี้กิฟและโฮมน่าอยู่พาทุกคนมากันที่โครงการบ้านนิรติ ศรีวารี-บางนาจาก CENTRAL PATTANA ค่ะสำหรับที่ตั้งของโครงการนี้อยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย เข้ามาจากถนนบางนาตราดประมาณ 4.4 กิโลเมตร จุดสังเกตบริเวณหน้าปากซอยคือวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ซึ่งตัวโครงการสามารถเข้าออกได้ทั้งจากฝั่งถนนบางนาตราดนะคะ ประมาณบางนากิโลเมตร 18 หรือถ้ามาจากฝั่งลาดกระบังก็ใช้ถนนลาดกระบัง 54 ได้ค่ะ เป็นทำเลที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งถนนบางนาตราด ใกล้ทางพิเศษบุรพาวิถีเชื่อมต่อวงแหวนกาญจนาภิเษกได้ทำให้การเดินทางเข้าออกตัวเมืองกรุงเทพสะดวกและรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะ จากตัวโครงการขับไปไม่ไกลค่ะ ก็จะถึง King Power ศรีวารี หรือถ้าออกไปบนเส้นบางนา ก็จะมีทั้ง Central Village Central บางนา อีเกีย และเมกะบางนา รวมถึงสถานศึกษาและโรงพยาบาลชั้นนำอีกหลายแห่งค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิ ซึ่งในอนาคตจะมีโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง EEC นะคะ ซึ่งจะเชื่อมต่อ 3 สนามบิน เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเพิ่มของมูลค่าที่ดิน ทำเลโซนนี้จึงเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อบ้านในย่านบางนานั่นเองค่ะ ส่วนรูปแบบของโครงการนี้เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะบรรยากาศของตัวโครงการออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลใจจาก COTSWOLDS ซึ่งเป็นหมู่บ้านในฝันบรรยากาศโรแมนติกในประเทศอังกฤษค่ะ ส่วนตัวบ้านออกแบบในสไตล์ English Cottage เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม โดยโครงการนี้จะมีทั้งหมด 228 ยูนิต พัฒนาอยู่บนที่ดินโครงการประมาณ 67 ไร่ มาพร้อมกับพื้นที่ส่วนกลางสวยๆ ขนาดใหญ่ทั้งคลับเฮาส์และพื้นที่สวนสาธารณะ และยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยถึง 7 ระดับอีกด้วย ส่วนตัวบ้านมีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบบ้านด้วยกันค่ะ ขนาดบ้านเริ่มต้นที่ 175 ตารางเมตร ถึง 330 ตารางเมตร บนเนื้อที่ดินบ้านเริ่มต้น 50.6 ตารางวา ถึง 84.5 ตารางวา กับฟังก์ชัน 3-5 ห้องนอน 3-6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2-3 คัน โดยบ้านทุกหลังมาพร้อมกับห้องนอนชั้นล่างนะคะ สามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยเป็นครอบครัวได้อย่างแน่นอนค่ะ ในราคาเริ่มต้น 8.9 ถึง 14.9 ล้านบาท บรรยากาศในโครงการจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกิ๊บไปดูกันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชม ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานโฮมน่าอยู่ค่ะ การออกแบบตัว main gate ด้านหน้าโครงการนะคะเขาจะดีไซน์เป็น main gate ขนาดใหญ่ใช้โทนสีขาวสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งที่นี่นะคะเขามีการพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยมาให้ถึง 7 ระดับด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ตัว main gate ด้านหน้าเลยค่ะ ซึ่งที่นี่เขาใช้เป็นระบบ Double Gate Security นะคะคือจะมีตัว gate คัดกรอง 2 ชั้นนั่นเองก่อนจะเข้าไปสู่โซน Resident ด้านในนะคะ ซึ่งตั้งแต่ตัว main gate หลักด้านหน้าก็จะใช้เป็นรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติ แยกช่องทางเข้าสำหรับ Resident และ Visitor ซึ่งลูกบ้านสามารถขับผ่านเข้าออกตัวโครงการได้เลย โดยใช้ระบบ LPR หรือตัวระบบจดจำป้ายทะเบียนนั่นเองค่ะ ส่วน Visitor จะมีตัวระบบ VMS นะคะ ซึ่งจะเป็นการบันทึกข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำผ่านระบบตัว QR code นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รปภและมีการติดตั้งกล้อง CCTV ให้ตั้งแต่ตัว main gate ด้านหน้าโครงการ ถนนภายในโครงการและซอยย่อยค่ะ พอเราผ่านตัว main gate ชั้นแรกเข้ามานะคะ ระหว่างตัว main gate ชั้นแรกกับชั้น2เนี่ยจะมีตัวอาคารคลับเฮาส์ที่สามารถเข้ามาใช้งานได้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่ส่วนกลางรวมของโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 3.4 ไร่เลยค่ะสำหรับตัวอาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาดีไซน์แบบนี้มาเพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่สำหรับรองรับ visitor ได้ด้วยนั่นเองนะคะ จะมีที่จอดรถเตรียมไว้ให้เรียบร้อย และการเข้าใช้งานตัวอาคารจะมีส่วนที่เป็น ramp นะคะที่สามารถรองรับ wheelchair ให้เข้ามาใช้งานอาคารคลับเฮาส์ได้สะดวกค่ะ พื้นที่ส่วนแรกเข้ามาจะเจอกับพื้นที่โซนล็อบบี้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม จะมีการตกแต่งออกมาให้มีความหรูหราแล้วก็มีความ cozy อยู่ในตัวนะคะ พื้นที่โซนนี้เราสามารถใช้รับรองแขกหรือ visitor ให้มานั่งพักคอยที่นี่ได้หรือลูกบ้านก็ยังสามารถที่จะหยิบแล็ปท็อปมานั่งทำงานในบริเวณนี้ได้ค่ะ ซึ่งพื้นที่ในโซนนี้ปัจจุบันนะคะเขาจะเป็นส่วนของสำนักงานขายในตัวด้วย ถ้าใครที่อยากจะมาชมบ้านตัวอย่างก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ในที่บริเวณนี้เลยค่ะ เราเข้ามาที่โซนด้านในตัวอาคารค่ะคุณผู้ชมสำหรับฟังก์ชันโซน outdoor ที่เราเห็นตรงนี้คือสระว่ายน้ำระบบเกลือ ขนาดสระรวมจะอยู่ที่ประมาณ 25 คูณ 5 เมตร มีแยกสระเด็กไว้ให้เรียบร้อย พร้อมกับมีโซนจากุซซี่และมีพื้นที่สำหรับนอนพักผ่อนริมสระแบบนี้ ระหว่างที่เราว่ายออกกำลังกายนั่งพักผ่อนเนี่ยเราก็สามารถที่จะชมวิวสวนไปได้ด้วย ซึ่งที่นี่จะดีไซน์สวนออกมาในสไตล์อังกฤษเหมือนกันค่ะ ขนาดสวนรวมประมาณ 2 ไร่เลย และมีกิจกรรมต่างๆ ไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้งานกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นมุมสำหรับเดินเล่นถ่ายรูปมี jogging track ระยะรวมต่อรอบจะอยู่ที่ประมาณ 225 เมตร มีฟังก์ชันสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กๆ มีบาสเกตบอลคอร์ตสำหรับการออกกำลังกาย และมี Elderly Garden นะคะ เป็นพื้นที่สวนที่มีราวจับ พร้อมกับมุมสวนผัก ซึ่งเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ทางโครงการเขา provide ไว้ให้ค่ะ ติดกับบริเวณสระว่ายน้ำทางโครงการยังมีการเตรียมห้องไว้entertain ลูกบ้านอีกด้วยนะคะ ห้องแรกเป็นห้อง playroom ค่ะ ก็จะมีตัวโต๊ะพูลแบบนี้ไว้ให้ สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นกันได้เลย ติดการเชื่อมต่อมาเป็นห้อง lounge นะคะ ซึ่งเป็นห้องสำหรับคนที่อยากจะมาหาบรรยากาศพักผ่อนวิวสวยๆสระว่ายน้ำหรือจะเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานก็ได้ นอกจากนั้นยังมีโซนที่เป็นโซน service อย่างห้องน้ำที่แยกห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง และห้องน้ำสำหรับ Disable รวมไปถึงโครงการนี้มีการเตรียมห้องซาวน่าไว้ให้บริการด้วยค่ะ สำหรับฟังก์ชันบนชั้น 2 ของอาคาร Clubhouse นะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องฟิตเนสสำหรับคนชอบออกกำลังกาย จัดอุปกรณ์มาให้ครบมากๆค่ะคุณผู้ชมแถมในระหว่างที่เราออกกำลังกายไป ยังสามารถมองชมวิวทั้งสระว่ายน้ำและสวนภายในโครงการของเราได้ด้วย กับอีกหนึ่งฟังก์ชันคือ Co-working Space ที่พินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งโซนไว้ให้หลาย ๆ มุมเลย พื้นที่โซนแรกเป็นมุมของโซนที่เป็นโถงกว้างๆค่ะ จัดมาให้เป็นโซฟาตัวยาวแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอาสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad มานั่งเล่นกันได้ ส่วนใครที่ต้องการความจริงจังการประชุมต่างๆ ก็มีแยกห้อง Meeting Room ไว้ให้ 2 ห้องด้วยกันค่ะ ก็สามารถมาเลือกใช้งานได้เลย ตัวนี้เขาจะมีประตูไว้สำหรับเลื่อนปิดมาด้วย เพื่อความเป็นสัดส่วนค่ะ สำหรับบ้านของโครงการนี้จะมีทั้งหมด 4 แบบบ้านหลักค่ะ คือแบบบ้านอาร์ลิงตัน ที่ดินเริ่มต้น 50.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 175 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านไบบิรีที่ดินเริ่มต้น 55 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ แบบบ้านคาสเทิลที่ดินเริ่มต้น 68.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 266 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ แบบบ้านเดลต้า ที่ดินเริ่มต้น 84.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 330 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้าน และแบบบ้านพิเศษคือแบบบ้านเดลต้าพลัส จะมีการเทพื้นที่จอดรถเพิ่ม ที่ดินเริ่มต้น 94.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 343 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถ 1 ห้องแม่บ้าน บ้านตัวอย่างวันนี้ที่พามาดูแบบบ้าน castle ค่ะ ขนาด 266 ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้น 68.8 ตารางวา การออกแบบของตัวบ้านเป็นสไตล์ English Cottage ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะเน้นหลังคาทรงจั่ว และใช้โทนสีสว่างอย่างโทนสีขาว สีเทาอ่อน สีน้ำตาลอ่อนเป็นองค์ประกอบหลัก และมีการตกแต่งบริเวณ facade หน้าบ้านให้ได้เหมือนลายของอิฐนะคะ ซึ่งจะได้บรรยากาศของความเป็น cottage มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตัวโครงสร้างบ้านที่นี่เขาจะใช้เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูน โดยจะใช้เป็นอิฐมวลเบาคิวคอนนะคะ จึงมีความยืดหยุ่นในการที่เราจะทุบเจาะต่อเติมหรือ renovate ในภายหลังค่ะ ส่วนหน้าบ้านมาตรฐานจะมีการติดตั้งเป็นรั้วเหล็กรางเลื่อนมาให้ พร้อมกล่องจดหมายเลขที่บ้านกริ่งหน้าบ้าน รวมไปถึงการติดตั้งช่องทิ้งขยะและช่องเก็บขยะไว้ให้บริเวณรั้วบ้านเพื่อความเรียบร้อยของทั้งโครงการค่ะ สำหรับฟังก์ชันส่วนแรกในบ้านนะคะคุณผู้ชมจะเป็นที่จอดรถขนาด 3 จอดค่ะสำหรับโครงสร้างที่จอดรถตรงนี้จะใช้โครงสร้างเดียวกับตัวบ้านแข็งแรงแน่นอนค่ะ ส่วนที่เป็นโซนด้านนอกนะคะโซน outdoor จะเป็น approach slab เทเป็นพื้นคอนกรีตปาดเรียบค่ะ ในบริเวณที่จอดรถตรงนี้เขาจะมีการเตรียมจุด junction รองรับ EV Charger ไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถซื้อตัวกล่องชาร์จยี่ห้อที่ใช้มาติดตั้งได้เลยค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นประตูทางเข้ารองจากที่จอดรถ ตรงนี้ถ้าเราเข้าไปก็จะใกล้กับส่วนของ pantry แล้วก็ส่วนครัว เวลาที่เราซื้อของเข้ามานะคะ ก็สามารถเอาไปเก็บตรงนี้ได้เลยสะดวกมากๆ ซึ่งเขาจะมีตัว digital door lock ติดตั้งมาให้เพิ่มความปลอดภัยอีกระดับหนึ่งในการอยู่อาศัยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะสามารถเดินเชื่อมจากที่จอดรถมาได้เลยค่ะ ดีไซน์เป็นเฉลียงกว้างๆนะคะ มีพื้นที่ให้เราได้นั่งเล่นพักผ่อนหน้าบ้านด้วย ส่วนประตูทางเข้าหลักจะใช้เป็นประตูบานไม้สักขนาดใหญ่ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีความแข็งแรงทนทานกว่าบานไม้สำเร็จรูปทั่ว ๆ ไปค่ะ แล้วก็จะเพิ่มความ p r i v a t ให้กับตัวบ้านด้วย บรรยากาศด้านในจะเป็นยังไงตามคลิปไปดูกันค่ะ เราเข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะคุณผู้ชมสำหรับโซนแรกของตัวบ้าน จะเป็นพื้นที่โถง foyer ค่ะ หรือเป็นพื้นที่โถงต้อนรับของเรานั่นเอง ตรงนี้เนี่ยจะมีระยะที่กว้างพอสมควรนะคะ จะเห็นว่าเราสามารถที่จะเอา built-in เป็นตู้รองเท้าขนาดใหญ่ได้เลย พร้อมกับเป็นตู้ชั้นวางของ หรือตู้ไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆ อย่างพวกเสื้อโค้ทร่มหรือว่ากุญแจในโซนนี้นะคะ ก็เป็นสัดส่วนเลยสำหรับสเปคพื้นมาตรฐานของตัวบ้านที่ชั้น 1 จะปูด้วยกระเบื้องแกรนิโตสีครีม ขนาด 60 x 60 เซนติเมตร ส่วนความสูงฝ้ามาตรฐานเนี่ยจะอยู่ที่ 2.7 เมตรนะคะ เรียกว่าสูงโปร่งเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนั้นบ้านที่นี่ทุกหลังนะคะเขายังมีระบบสัญญาณการขโมยติดตั้งให้กับตัวบ้านด้วย โดยจะได้เป็นระบบ Magnetic Sensor ทั้งหลัง และได้ตัว Shock Sensor ที่ชั้น 1 นอกจากนั้นยังมี CCTV ติดตั้งให้ถึง 2 จุดด้วยกัน ที่โรงจอดรถ 1 จุด แล้วก็โซน Living อีก 1 จุดค่ะ ซึ่งถ้าหากมีการบุกรุกนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนทั้งที่ตัวบ้าน ที่ป้อมรปภ แล้วก็แจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนของเจ้าของบ้านเลยค่ะ ติดกันนะคะกับพื้นที่โถง foyer โซนนี้เป็นห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างค่ะ ซึ่งสามารถปรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ในบ้านมาตรฐานเขาจะมีการกั้นห้องมาให้แล้วเรียบร้อย โดยผนังเนี่ยจะไม่ได้เป็นกระจกแบบนี้นะคะ เขาจะกั้นเป็นผนังทึบ เพราะฉะนั้นจะมีความเป็นส่วนตัวในการใช้งานแน่นอนค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในนะคะ เราก็สามารถจัดเป็นห้องนอนได้เลย เขาทำมาให้ดูและว่าถ้าวางเป็นเตียง queen size จะมีระยะใช้งานประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับวางตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของปลายเตียงแบบนี้ได้แบบสบายๆเลย ที่สำคัญตัวห้องเนี่ยสามารถที่จะ access กับตัวเฉลียงหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ก็จะเพิ่มความโปร่งสบายให้กับตัวห้องนะคะ หรือถ้าใครไม่ปรับเป็นห้องนอน ห้องนี้ก็สามารถใช้เป็นห้องออกกำลังกาย ห้อง home theater หรือเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ติดกับพื้นที่ตัวห้องอเนกประสงค์หรือห้องนอนชั้นล่างนะคะ ข้างๆกันเป็นส่วนของห้องน้ำเลยค่ะ ซึ่งเขาออกแบบฟังก์ชันให้อยู่ติดกันแบบนี้นะคะทำให้การใช้งานสะดวกด้วยค่ะคุณผู้ชม ตัวห้องน้ำมีการออกแบบเป็นพื้น step free เพื่อรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุค่ะ สุขภัณฑ์ใช้เป็นยี่ห้อคอตโต้เป็นหลักนะคะ ติดตั้งมาให้ทั้งส่วนของอ่างล้างมือกระจกเงาโถสุขภัณฑ์แบบ Duo Flush และในโซนของห้องอาบน้ำตรงนี้จะเห็นว่าพื้นก็เป็น step free เหมือนกันค่ะ มีการกั้นตัวกำแพงแบบนี้มาให้บางส่วนแล้วนะคะ ถ้าใครที่อยากจะติดเป็นตัว shower screen เพิ่มก็สามารถทำได้เลย ซึ่งภายในโซนห้องอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะมีตัวฝักบัว hand shower กับทำระบบรองรับเครื่องทำน้ำอุ่นมาให้แล้วเรียบร้อย รวมถึงมีการติดตัวหน้าต่างแบบนี้มาให้นะคะ เพื่อระบายความชื้น แล้วก็ช่วยรับแสงให้เข้ามาในห้องน้ำได้ดีค่ะ นี่พามาดูโซนที่เป็นหัวใจของตัวบ้านเลยค่ะคุณผู้ชมพื้นที่ Common Area เป็นโถงขนาดใหญ่ ดีไซน์เป็น Open Space นะคะ ซึ่งสามารถจัดแบ่งฟังก์ชันได้ตามใจเลย พามาดูโซนแรกเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่นค่ะ ตรงนี้ด้วย Layout เขาค่อนข้างเป็นสัดส่วนดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมมีขนาดกำลังดี สามารถวางโซฟาขนาดประมาณ 5-8 ที่นั่งได้ มีระยะดูทีวีที่ค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ ตรงกลางก็วางชุดโต๊ะรับแขกได้ ที่สำคัญตัวห้องเนี่ยจะมีความโปร่งสบาย อย่างที่เห็นว่ามีช่องแสงขนาดใหญ่ และยังสามารถที่จะ access กับสวนข้างบ้านได้ด้วยค่ะ ติดกับพื้นที่โซนห้องนั่งเล่นเชื่อมต่อมาเป็นมุมของห้องทานอาหาร ตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะวางโต๊ะขนาดประมาณ 6-8 ที่นั่งแบบนี้ก็สามารถดูไว้เป็นตัวอย่างได้เลย ระยะการใช้งานประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่อยากวางโต๊ะไซส์ใหญ่กว่านี้คิดว่าขยายได้ถึง 10-12 ที่นั่งเลย เพราะว่าพื้นที่เขาค่อนข้างกว้างค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีพื้นที่เหลืออีกเยอะมากๆ เป็นมุมที่เขาเตรียมไว้ให้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะทำ pantry แบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยากจะใช้เป็นฟังก์ชันอื่นๆ ให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน อย่างใครที่มีเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านบ่อยๆ ก็อาจจะทำเป็นบาร์เครื่องดื่มก็ได้ หรือถ้าชอบดื่มกาแฟ โซนนี้สามารถทำเป็น Coffee Station ได้เลยค่ะ มุมดีมากๆค่ะ ติดกับพื้นที่โซน pantry เป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งเขาจะมีการกั้นแยกไว้ให้แล้วเป็นสัดส่วน ได้เป็นห้องครัวไทยขนาดกำลังดีนะคะ ในบ้านมาตรฐานก็จะมีการเตรียมงานระบบต่างๆไว้ให้เป็นห้องโล่งๆ เราก็สามารถเลือกเคาน์เตอร์ครัวแบบที่ชอบมาติดตั้งได้เลย รวมไปถึงพื้นที่ด้านในตัวห้องยังสามารถวางเป็นตู้เย็นได้ด้วยนะคะ ก็จะมีขนาดกำลังดี และมีการระบายอากาศให้เป็นหน้าต่างบานสไลด์ขนาดใหญ่ตรงนี้ นอกจากนั้นเรายังสามารถที่จะเปิดเชื่อมกับพื้นที่ซักล้างได้ ซึ่งตัวมุมซักล้างนี้กิ๊บชอบมากเลย เพราะเขาจะมีการเตรียมเทพื้นปูกระเบื้องไว้ให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็มีชายคาคลุมด้วยนะคะ ตรงนี้จะช่วยถนอมแล้วก็ปกป้องเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราให้ใช้งานได้นานมากยิ่งขึ้น และมีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ กิ๊บมองว่าถ้าใครอยากจะกั้นเป็นห้อง laundry ด้านนอก ไว้เป็นห้องซักรีดแบบเป็นสัดส่วนเนี่ย ตรงนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ส่วนพื้นที่บริเวณตัวโถงบันไดค่ะคุณผู้ชมตรงนี้เขาจะมีการเตรียมห้องเก็บของไว้ให้ 1 จุดนะคะเป็นการใช้พื้นที่ใต้บันได ด้านในติดตั้งหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาให้แล้ว 1 ดวงค่ะ ส่วนประตูไซส์มาตรฐานแบบนี้เราก็สามารถเดินเข้าออกหยิบของได้สะดวกนะคะสำหรับโครงสร้างบันไดที่นี่ใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะซึ่งมีความทนทานแข็งแรง และไร้เสียงรบกวนขณะเดินขึ้นลงตัวบันไดด้วย ส่วนลูกนอนปูด้วยไม้ประสานค่ะ นอกจากนั้นตัวโถงบันไดเขายังมีการดีไซน์ให้เป็นโถงที่มีความสูงโปร่งมีช่องแสงขนาดใหญ่ ซึ่งช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามาในบริเวณโถงบันได ช่วงเวลากลางวันก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ และยังช่วยระบายอากาศบริเวณกลางบ้านได้ดีอีกด้วยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 ค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวพื้นชั้น 2 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น SPC ลายไม้นะคะซึ่งจะมี texture ที่ให้ผิวสัมผัสที่มีความ cozy มากขึ้น เหมาะกับการพักผ่อนมากขึ้นค่ะ พื้นที่ส่วนแรกที่เราขึ้นมาแล้วเจอเลยคือตัวโถงอเนกประสงค์นะคะซึ่งในบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะเป็นพื้นที่โถงโล่งๆไม่ได้มีการกั้นเป็นห้องมาให้แบบนี้ แต่จะมีตัวราวกันตกติดตั้งมาให้เพื่อความปลอดภัยค่ะ พื้นที่ด้านในกว้างขวางเลยค่ะคุณผู้ชมเราสามารถจัดวางฟังก์ชันได้หลากหลาย จะเป็นห้องพักผ่อนห้องทำงานห้องออกกำลังกายก็ได้ แต่ที่สำคัญคือด้วยตัวขนาดห้องเนี่ยกิ๊บมองว่าถ้าเกิดมีสมาชิกเพิ่มมาอีกสัก1คน ก็ยังสามารถกั้นให้เป็นห้องนอนได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวห้องติดตั้งหน้าต่างมาให้รอบห้องระบายอากาศได้ดี แล้วก็ตัวห้องโปร่งสบายมากๆค่ะ ส่วนห้องนอนบนชั้น2เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้องที่พามาดูห้องแรกคือ Master Bedroom ค่ะ ตัวห้องจะเน้นเป็นห้องหน้ากว้างที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชม สามารถจัดแบ่งได้ถึง 3 โซนด้วยกัน โซนแรกเป็นพื้นที่พักผ่อน วางเตียงขนาด King Size หรือเป็นแบบ custom ก็ได้ถ้าใครชอบนอนเตียงใหญ่ๆนะคะ อีกโซนหนึ่งเหมือนมีห้องนั่งเล่นในตัวเลยค่ะ สามารถจัดชุดโซฟาชั้นวางทีวีต่างๆได้ หรือจัดเป็นมุมห้องนั่งทำงานก็ได้ค่ะ ที่สำคัญคือตัวห้องนอน Master Bedroom เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับระเบียงทางฝั่งหน้าบ้านได้ด้วย เป็นระเบียงขนาดใหญ่กว้างเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะปูไม้กระถางก็ได้ หรือใครที่ชอบวางชุดโต๊ะทานกาแฟด้านนอกเนี่ยก็สามารถวางได้เลย และอีกโซนหนึ่ง walk-in closet ค่ะ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกขนาดพื้นที่ได้เลยนะคะ เพราะของจริงจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆ จะกั้นให้เป็นสัดส่วนก็ได้ หรือจะเปิดโล่งไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับเสื้อผ้าของคุณผู้ชมแน่นอน และห้องน้ำในตัว Master Bedroom มีขนาดกว้างขวางนะคะ ซึ่งห้องนอนทุกห้องที่นี่เขาจะมีห้องน้ำในตัวมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวห้องน้ำจะมีการแยกโซนแห้งโซนเปียก มีขนาดกว้างขวาง ติดตั้งสุขภัณฑ์หลักๆมาให้ครบนะคะ และมีพื้นที่ห้องอาบน้ำกว้างๆแบบนี้ ใครที่อยากจะกั้นเป็นตัว shower screen เพิ่มก็สามารถติดตั้งได้เลยค่ะ ส่วนห้องนอนรองอีก 2 ห้องนะคะคุณผู้ชมที่จะบอกว่าจริงเขามีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยค่อนข้างกว้าง แต่มี layout ที่แตกต่างกันค่ะที่พามาดูห้องแรกสำหรับตัวห้องนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บเราจะเจอกับพื้นที่โซนพักผ่อนก่อน ขนาดของตัวห้องเราสามารถวางเตียง queen size ได้พร้อมกับมุมนั่งพักผ่อนข้างๆ หรือจะเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะเป็นโซนของห้องน้ำในตัว ซึ่งบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็สามารถทำ walk in closet แบบนี้ได้ พร้อมกับติดตั้งเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนห้องน้ำในตัวที่เขาเตรียมมาให้ก็มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย พร้อมทั้งมีตัวหน้าต่างติดตั้งมาให้เพื่อระบายอากาศและความชื้นภายในห้องน้ำค่ะ และห้องนอนรองอีกห้องนึงค่ะสำหรับห้องนี้ layout โซนแรกเข้ามาจะเจอกับห้องน้ำก่อนนะคะ บริเวณด้านหน้าเราก็สามารถติดตั้งเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย ส่วนห้องน้ำในตัวมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานค่ะ และโซนพักผ่อนด้านในมีพื้นที่กว้างขวาง มีหน้าต่างติดตั้งมาให้ 2 ฝั่งระบายอากาศได้ดีแน่นอนนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านในก็สามารถวางเป็นเตียงขนาด queen size พร้อมชั้นวางทีวีปลายเตียง แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือด้านข้างตรงนี้ จะวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะนั่งทำงานก็ได้ค่ะ สำหรับตัวโครงการบ้านนิรติศรีวารีบางนานะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการบ้านเดี่ยวคุณภาพในเครือเซ็นทรัลพัฒนาค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่บนทำเลโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าสนใจนะคะ เนื่องจากมีสิ่งอำนวยความสะดวกรายล้อมครบเลย รวมไปถึงยังสามารถที่จะเดินทางได้สะดวกในการเชื่อมต่อเข้าออกตัวเมืองกรุงเทพค่ะ สำหรับรูปแบบของโครงการนี้นะคะ จุดเด่นของที่นี่เลยคือระบบรักษาความปลอดภัยที่เขาพัฒนาขึ้นมาให้ถึง 7 ระดับ และมีพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 3.4 ไร่ให้ได้ใช้งาน ซึ่งภาพรวมของโครงการนี้มองว่าใครที่ชอบงานดีไซน์ที่มีความน่ารักอบอุ่น มีบรรยากาศของความเป็นต่างประเทศนิดๆน่าจะตอบโจทย์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนฟังก์ชันของตัวบ้านสามารถรองรับได้ตั้งแต่ครอบครัวขยายไปจนถึงครอบครัวใหญ่ค่ะ ด้วยฟังก์ชันและพื้นที่ของตัวบ้านที่ให้มาเยอะพอสมควรนะคะ และมีฟังก์ชันของห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างที่มีในบ้านทุกแบบ ยกเว้นบ้านไซส์เริ่มต้น ตัวห้องนี้เราก็สามารถปรับให้เป็นห้องนอนของผู้สูงวัยได้เลย นอกจากนั้นด้วยโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ยเขาใช้เป็นระบบก่ออิฐฉาบปูนอิฐมวลเบาคิวคอน จึงสามารถที่จะรองรับการรีโนเวทหรือการทุบเจาะต่อเติมให้เหมาะกับแต่ละช่วงของการใช้ชีวิตได้เลยค่ะ สำหรับราคาเริ่มต้นของที่นี่นะคะจะอยู่ที่ 8.9 ถึง 14.9 ล้านบาท แบบบ้าน castle ที่พาชมในวันนี้เริ่มต้นที่ 11.9 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 32 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้เข้ามาชมบ้านตัวอย่างได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ส่วนใครที่ต้องการโทรเข้าไปสอบถามข้อมูลสามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 02 021 9999 ค่ะและนี่คือทั้งหมดของโครงการบ้านนิรติศรีวารีบางนา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Home น่าอยู่ Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ชอบอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ homenayou.com Facebook Fanpage homenayou.fc และแอปพลิเคชัน TikTok สามารถ search Home น่าอยู่ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้คลิปและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ